สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับ Road to Valor นะครับผมก็ มีโหมด Challenge ใหม่ เด้งเข้ามานะครับนั่นก็คือ Total War นะครับผมนี่นะฮะเป็นการใช้เหรียญเงินนะครับในการเล่นนะครับนี่ครับเราสามารถเลือกใช้เหรียญเงิน เหรียญ โทษนะครับเหรียญทองแดงนะครับเท่าไหร่ก็ได้นะครับที่เรามีอยู่นะครับตอนนี้ผมเลือกได้แค่สุดที่10เท่านั้นเองอะ แต่ผมเลือก10เลยแล้วกันนะครับทุกคนครับก็ enter ไปนะครับ ปึ๊บ แล้วก็มาเลือกทีม ตอนนี้รู้สึก Challenge ที่ผมเล่นได้เนี่ยก็จะเป็นทีมโซเวียตนะครับ เพราะว่าโซเวียตเนี่ย รู้สึกจะเลเวลเยอะแล้วนะฮะตอนนี้ ขอใช้ในพลที่3แล้วกัน แล้วก็เลือก perk 3อันนี้ โอเค อันนี้ยังไม่ปลดล็อก ก็ battle ไปเลยนะครับว่า จะสนุกสักแค่ไหนนะครับ โหมดกับสำหรับโหมดนี้นะครับผม ไป ด่าน Factory Zone โรงงานนะครับ โรงงาน ร้าง โอ้โห ดูก็สุ่มให้ผม เลเวล15กับเลเวล10มันต่างกันเยอะนะครับ โอ้โห จะสู้ไหวไหมเนี่ย โกงชัดๆเลยเนี่ยทุกคน ไปออกก่อน จัดบังเกอร์ก่อนเลย ขอปั๊มแรงปั๊ม ปั๊ม MP ปั๊ม MP รัวๆ โอ้เฮ้ย จะไหวไหมเนี่ย
Нам нужна цель.
บังเกอร์ผมพังไปแล้วแป๊บเดียวเองอะ
Слушаю ваш приказ.
ไม่ไหวแน่ๆเลยอะเลเวลมันต่างกันเยอะนะครับ โอ้โห ยื้อไว้ก่อน ยื้อไว้ก่อน ยื้อไว้
Нам нужна цель.
บังเกอร์จะแตกแล้วครับ เอาแล้วเริ่มออกของรัวๆแล้วครับ โอ้โห มันจะมีช่วงที่สามารถ MP รัวๆด้วยนะครับ ออกไป รถถังใหญ่ออกไป เรียบร้อย โอ้โห จบ แหม ยังไงก็สู้ไม่ได้นะครับ โหมดนี้ ได้กล่อง กล่องอะไร โอเพนสิครับ ปึ๊บ ได้ unit อะไร โอ้ อะไรก็ไม่รู้นะครับ ไปลุยกันอีกรอบนึงดีกว่า ขอแก้ตัวนะครับ ก็ เอา อันนี้แล้วกัน ในคนที่สองน่าจะโหดอยู่ ไปครับ โอ้โห เอาอีกแล้วอะ เลเวล15กับเลเวล10มันต่างกันเยอะนะครับ ทุกคนครับ เห็นเลยเนี่ยโกง สงสัยจะไม่มีวันชนะแน่ๆเลยนะครับ ผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับทุกคน ไม่รู้ผมจะโดน จัดการเวฟไหนก็ไม่รู้ ออกของรัวๆไปก่อนแล้วกัน โอ้รถถังมาแล้วรถถังเข้ามาแล้ว มาแล้วมันมาแล้ว จัดไปเลย จัดให้จมเอาแล้วครับเอาแล้วครับ ขอบอกว่าเริ่มฟื้นตัวครับ ลุยไปเลย โอ้ทำไมฝั่งเขาออกแต่รถถังใหญ่อย่างเดียวเลย ถังแข็งมาก ออกคนออกทหารออกทหารออกทหาร ถังมา โอ้ยไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ โอ้แพ้อยู่ดี จบแล้ว ขอบอกเลยนะครับว่าโหมดนี้ได้แต่ความสนุกนะครับอย่าไปคิดว่า เราจะมีโอกาสชนะ พูดง่ายๆก็คือชนะได้นานสักแค่ไหนดีกว่า ของก็เกลือเกลือ เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการเล่นโหมด challenge ใหม่นะครับ Total War นะครับถ้าใคร เล่นได้นะครับก็แนะนำให้ลองเล่นกันดูนะครับแหมเพราะมันใช้ เหรียญทองแดงนะครับในการแลกในการเล่นโหมดนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้หน่อยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ